Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันอาทิตย์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 2025 วันที่ 40 5 ข้อแก้ตัว ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรมสุภาษิตบทที่ 4 ข้อที่ 10 ถึงข้อที่ 19 พระธรรมมัทธิวบทที่ 26 ข้อที่ 31 ถึงข้อที่ 46 และพระธรรมอพยพบทที่ 4 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 6 และบทที่ 12 เพลง My Way ของแฟรงค์ ชินาตา เป็นเพลงหนึ่งที่มักนิยมเปิดในพิธีศพมากที่สุดในประเทศอังกฤษ และเป็นเพลงที่ถูกนำมารีเมค cover และทำซ้ำใหม่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ ในประเทศฟิลิปปินส์ช่วงปี 2010 เพลง My Way เป็นเพลงที่นิยมร้องกันอย่างมากในร้านคาราโอเกะ จนถูกประกาศให้ยกเลิกการใช้เพลงนี้ เนื่องจากเป็นสาเหตุให้มีผู้เสียชีวิต หลายรายอันเกิดมาจากความขัดแย้งระหว่างการร้องเพลงนี้ที่นำไปสู่การทะเลาะวิวาทอย่างรุนแรง เนื้อเพลงท่อนหนึ่งกล่าวว่า And did it my way, yes, it was my way ซึ่งหมายถึงฉันทำตามทางของฉันเอง นี่แหละทางของฉันเอง แนวคิดเช่นนี้เป็นวิถีของโลก แต่ไม่ใช่วิถีของพระเยซู ในสวนเกเสมานี พระเยซูทูลต่อพระบิดาว่า แต่อย่างไรก็ดี อย่าให้เป็นไปตามใจข้าพระองค์ แต่ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ นี่ไม่ใช่คำอธิษฐานแห่งการยอมแพ้ แต่เป็นคำอธิษฐานที่เต็มไปด้วยความกล้าหาญ แม้จิตวิญญาณของพระองค์จะเป็นทุกข์แทบตาย พระองค์ก็ยังทรงเลือกทำตามน้ำพระทัยของพระบิดา พระเยซูทรงอธิษฐานถึง3 ครั้ง เพื่อขอให้ถ้วยนี้เลื่อนพ้นไปก่อน แต่ในท้ายที่สุด พระองค์ก็ทรงยอมรับทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามน้ำพระทัยของพระบิดา คือการยอมทนทุกข์แสนสาหัสเพื่อไถ่บาปมนุษย์โลกทั้งปวง ในพระธรรมสุภาษิตบอกเราว่ามีสองทางให้เลือก คือ วิถีของคุณธรรม และทางแห่งปัญญา เราไม่ได้ถูกสั่งให้หลีกเลี่ยง หรือเกลียดชัง คนที่โลกมองว่าชั่วร้าย แต่ให้หลีกเลี่ยง วิถีทางของพวกเขา คือการไม่ทำในสิ่งที่พวกเขาทำ หากคุณทำตามการทรงนำของพระเจ้า พระองค์ก็ทรงสัญญาว่าจะนำคุณไปสู่ทางแห่งปัญญา แม้ว่าทางของพระเจ้าอาจไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มีความชื่นชมยินดีและน่าตื่นเต้นอย่างมากที่จะดำเนินตามทางของพระองค์ หากพระเยซูทรงเป็นตัวอย่างของผู้ที่ยอมเชื่อฟัง และเดินตามน้ำพระทัยอย่างสุดหัวใจแล้ว ในทางกลับกัน ให้เรามาดูเรื่องราวของโมเสส ที่พยายามจะหาข้อแก้ตัวถึง5ข้อ ก่อนที่เขาจะยอมทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ข้อแก้ตัวแรก ทรงเลือกผิดคนแล้ว โมเสสทูลว่า ข้าพระองค์เป็นใคร เขารู้สึกไม่มีค่าพอ คิดว่าตนไม่ดีพอ ไม่บริสุทธิ์พอ แต่พระเจ้าตรัสตอบว่า เราจะอยู่กับเจ้า และนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ข้อแก้ตัวที่สอง ข้าพระองค์ยังไม่พร้อม โมเสสกลัวว่าจะตอบคำถามประชาชนไม่ได้ เพราะไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี แต่พระเจ้าตรัสว่า ไปบอกชนชาติอิสราเอลดังนี้ พระองค์จะประทานถ้อยคำให้ในเวลาที่เหมาะสม ข้อแก้ตัวที่สาม ข้าพระองค์อาจทำพลาด โมเสสกลัวว่าทุกอย่างจะผิดพลาด กลัวว่าคนจะไม่เชื่อฟัง แต่พระเจ้าทรงสำแดงฤทธิ์อำนาจผ่านหมายสำคัญต่างๆ เพื่อยืนยันการทรงเรียกของพระองค์ ข้อแก้ตัวที่สี่ ข้าพระองค์ไม่มีความสามารถ โมเสสบอกว่าตนพูดไม่เก่ง พูดติดอ่าง แต่พระเจ้าตรัสว่า เราจะช่วยเจ้าให้พูด และจะสอนคำซึ่งควรจะพูด ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าจะสำแดงอย่างสมบูรณ์ ท่ามกลางความอ่อนแอของเรา ข้อแก้ตัวสุดท้าย ให้คนอื่นทำเถิด โมเสสขอพระเจ้าส่งคนอื่นไปแทน เขาคิดว่าคนอื่นจะทำได้ดีกว่า แม้พระเจ้าจะไม่พอพระทัย แต่ก็ทรงส่งอาโรนไปช่วย โดยตรัสว่า เราจะช่วยเจ้าและเขาในการพูด และจะสั่งสอนเจ้าทั้งสอง ให้รู้ว่าควรทำอย่างไร ในที่สุดโมเสสก็ยอมเชื่อฟัง แต่เมื่อเริ่มทำตามน้ำพระทัยพระเจ้า เขากลับพบว่าสถานการณ์แย่ลงกว่าเดิม ฟาโรห์สั่งให้ชนชาติอิสราเอล ผลิตอิฐโดยไม่มีฟาง โมเสสถูกวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนของตนเอง จนต้องร้องทูลต่อพระเจ้าว่า ทำไมพระองค์ยังไม่ช่วยประชากรของพระองค์ แทนที่จะตอบสนองตามใจของโมเสส พระเจ้ากลับทรงตอบแก่เขาด้วยการเปิดเผยพระลักษณะของพระองค์มากขึ้น ทรงย้ำเตือนถึงความสัตย์ซื่อต่อพันธสัญญา ทรงร่วมทุกข์กับประชาชนของพระองค์ และทรงสัญญาว่าจะนำพวกเขาสู่อิสรภาพ นี่คือรูปแบบของเรื่องราวที่เราเห็นได้บ่อยครั้งในพระคัมภีร์ คือเริ่มจากการทรงเรียกและนิมิต ตามด้วยความท้าทายและความยากลำบาก ก่อนที่จะได้เห็นพระสัญญาสำเร็จ ดังนั้นเมื่อคุณกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทาย ในระหว่างการเชื่อฟัง และเดินตามการทรงเรียก จงมั่นใจเถิดว่า คุณกำลังอยู่ในกระบวนการที่มุ่งสู่ความสำเร็จตามพระสัญญา และไม่ว่าข้ออ้างใดๆ จะไม่มีผลต่อการติดตามพระเจ้าของเราได้เลย ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาที่รัก เราขอบพระคุณที่พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและอยู่เคียงข้างเราเสมอ ในทุกสถานการณ์ ขอทรงประทานความมั่นใจ และขอทรงช่วยให้เราได้ไว้วางใจในกระบวนการของพระองค์ เมื่อเราเผชิญกับความท้าทาย ขออย่าให้เรามีข้ออ้างใดๆ แต่ขอให้เราเชื่อในพระสัญญาและในพระองค์ผู้ทรงรักษาพระสัญญาของพระองค์เสมอ ไม่เปลี่ยนแปลง เราอธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้ง3ส่วน ได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป